สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาแนะแนวเราจะมาเรียนรู้เรื่องความซื่อสัตย์กันนะคะ ก่อนอื่นเราไปชมนิทานสนุกๆเช่นเคยค่ะ แล้วเด็กๆนำข้อคิดที่ได้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ
นิทานคุณธรรม เรื่อง ความซื่อสัตย์ ณ โรงเรียนหรรษา
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูอังคณาเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนมาเล่าประสบการณ์ทำดีของแต่ละคนหน้าชั้นเรียนกันก่อน ดูซิว่าปิดเทอมที่ผ่านมา เด็กดีคนไหนได้ทำความดีอะไรกันมาบ้าง ไหนมีใครอาสาเป็นตัวแทนมาเล่าเรื่องไหมเอ่ย
คุณครูครับ ข้าวตังอยากเล่าประสบการณ์ทำดีของข้าวตังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ข้าวตังจะมาเล่าประสบการณ์ทำดีนะครับ เรื่องได้เกิดขึ้นตอนข้าวตังไปซื้อของที่ตลาดให้คุณแม่
ณ ตลาดสุขสันต์
แม่บอกให้มาซื้ออะไรนะ อืม ไข่ไก่ น้ำตาล แล้วอะไรอีกนะ อืม อะไรนะ นึกไม่ออก อ๋อ นึกออกแล้ว หัวหอม ใช่ใช่ใช่ ว่าแต่ซื้อที่ร้านไหนดีล่ะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
และในขณะที่ข้าวตังกำลังเดินเลือกซื้อของให้แก่คุณแม่ ทันใดนั้น ป้าสมศรีก็ได้ทำกระเป๋าเงินหล่น
เอ๊ะ นั่นมันกระเป๋าเงินนี่ ของใครกันนะทำหล่นไว้ตรงนี้ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้โห เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ในเมื่อหาเจ้าของไม่เจอ เอาเงินในกระเป๋านี้ไปใช้ดีไหมนะ ข้าวตังอยากได้หนังสือการ์ตูน รถบังคับ และลูกบอลจัง ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเราใช้เงินนี้ก็เท่ากับว่าเราเป็นขโมยนะสิ คุณครูอังคณาสอนว่าเป็นเด็กดีต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เพราะฉะนั้นเอาเงินในกระเป๋านี้ไปให้จ่าหนวดดีกว่า
เมื่อคิดได้ดังนั้น ข้าวตังจึงนำกระเป๋าเงินที่เก็บได้ไปมอบให้แก่จ่าหนวดเพื่อช่วยตามหาเจ้าของที่แท้จริง
จ่าหนวดครับ
อ้าว ว่าไงข้าวตัง
พอดีข้าวตังเก็บกระเป๋าเงินได้อะครับ แต่ตามหาเจ้าของไม่เจอ ก็เลยเอามาให้จ่าหนวดช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยข้าวตัง เดี๋ยวลุงจะช่วยตามหาอีกแรงนะ
ขอบคุณครับจ่าหนวด
ไม่เป็นไรหรอก ตำรวจมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว ลุงต่างหากที่ต้องขอบใจข้าวตัง ที่เป็นพลเมืองดีไม่นำเงินที่ไม่ใช่ของตนเองไปใช้ และยังนำกระเป๋าเงินมาให้ลุงช่วยตามหาเจ้าของอีก บางทีเจ้าของอาจจะเดือดร้อนก็ได้หากไม่มีเงินจำนวนนี้ ข้าวตังนี่เป็นเด็กดีจริงๆนะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เรื่องราวของข้าวตัง
เก่งมากเลยค่ะข้าวตัง เป็นเรื่องราวที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะเด็กๆ การที่เรามีความซื่อสัตย์จะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เสริมสร้างให้ตัวเองเป็นคนกล้าหาญ กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นที่เชื่อถือ และเป็นที่ไว้ใจของคนอื่น ที่สำคัญชีวิตของเราก็มีความสุขด้วยค่ะ
คนที่มีความซื่อสัตย์จะเป็นผู้ที่ยึดมั่นในหลักความจริง และมีความถูกต้องในการดำเนินชีวิต ประพฤติตนตามความเป็นจริงทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกาย วาจา หรือใจ บุคคลเหล่านี้ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม
ค่ะเด็กๆ นักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะลูก วันนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมมิตรเลยค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงผู้ที่มีความประพฤติตรงต่อเวลา ต่อหน้าที่และต่อวิชาชีพ มีความจริงใจ ไม่มีความลำเอียง ไม่ทุจริตคดโกง ทั้งทางตรงและทางอ้อม รู้หน้าที่การงานของตนเอง ปฏิบัติเต็มกำลังความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ ผู้ที่จะมีความซื่อสัตย์สุจริตต้องมีคุณธรรมประจำกาย วาจาใจ คือ หนึ่ง มีสัจจะ หมายถึงการคิดการพูดการทำแต่ความจริงนะคะ สอง มีความเป็นธรรม หมายถึงมีใจเป็นกลางค่ะ สาม ไม่มีอคติ หมายถึงไม่มีความลำเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งค่ะลูก เราเป็นนักเรียนที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริต นั่นหมายถึงเรามีความตรงนะคะ ตรงต่อเวลาในการเรียน ในการทำงานส่งคุณครูนะคะ มีความซื่อสัตย์ในการคิดการพูดและทำแต่ความจริง ไม่ว่านักเรียนจะเรียนรู้อยู่ที่โรงเรียน หรืออยู่ที่บ้านนักเรียนก็เป็นเด็กดีของคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาความดีงามในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตไว้นะคะลูก ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขนะคะในการศึกษาเรียนรู้และขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้มิตรลาไปก่อนนะคะลูกแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ